สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีของแปลกมานำเสนอนะคะ กระจับหรือเขาควายนะคะ ใครเคยเห็นใครเคยกินบ้างคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หากินยากมากนะคะ พอดีเราลงใต้ไปเราเลยไปเจอ เขาขายข้างทาง เดี๋ยวจะลองผ่าดูข้างในมันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกัน ลองปอกก่อนนะคะ เปลือกก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ เพราะเราต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันกว่าจะผ่าครึ่งขาด ผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมข้างในก็จะเป็นเหมือนเผือกต้มมันต้ม มาจะมาลองกินกันให้ดูนะคะ ต้องแกะเปลือกดำๆมันออกก่อนนะคะ เพราะมันกินไม่ได้ เขาควายหรือกระจับกันนะคะ ข้างในแกะออกมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หากินยาก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของมันนะคะ กินได้เลย มันจะเหมือนแห้ว เค็มๆมันๆอร่อยนะคะ ลองไปหาซื้อมากินดูนะคะ อร่อยมาก ทุกคนคะมันก็แกะไม่ยากนะ มันจะเป็นนิ่มๆอ่อนๆนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรบ้างคะ ใครรู้มาบอกด้วยนะคะ แต่แม่ค้าบอกว่ามันชื่อกระจับ นะคะ
อืม
ตาชัยทองกำลังกิน อร่อยไหมตาชัยทอง
อืมมันก็เหมือนพวกเผือกนะ
เหมือนแห้ว
อืมเหมือนแห้วมากกว่า
หากินยากนะคะเนี่ยทุกคน
อืมเขาควาย เขาควายเปล่า เนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
ไปแวะซื้อจากข้างทางมา
อืมเค็มดิ มีลูกเล็กด้วย แต่ไม่รู้มันอยู่ยังไงเนี่ยอยู่ในดินหรืออยู่ บนต้นไม้
มันน่าจะอยู่ เหมือนรากบัว เออน่ะรากบัว อยู่ลึกๆแม่น้ำลึก
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
ไม่น่าใช่อ่ะ
ข้างในจะเป็นแบบนี้
เค็มๆมันๆเขาน่าจะใส่เกลือไหม
อืมดูแล้วไม่น่ากินแต่กินแล้วก็อร่อยดี
จะกินลำบากหน่อย
อืมไม่แข็งเท่าไหร่ใช้ได้อยู่ อืม อร่อย
ไปหาซื้อมากินดูนะคะ อร่อยมาก ลูกแบบนี้ ลักษณะนี้เลย อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย